คลิปนี้ซ่อม iPad Pro สิบจุดห้า นะครับ ติดขึ้นมาเป็นรูป Apple นะครับ แล้วก็ดับไปอีกรอบหนึ่งครับ ก็จะวนอยู่อย่างนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่เสียอาการนี้ก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้ๆร้านก็ สามารถ ถือเครื่องเข้ามาติดต่อที่หน้าร้านได้เลยนะครับ อาการนี้ซ่อมแล้วข้อมูลไม่หายนะครับ โอเค เดี๋ยวให้ช่างลงมือเลยนะครับ
ระหว่างที่เรากำลังแกะมันก็ติดดับติดดับของมันอยู่อย่างนี้นะฮะ อันนี้ลูกค้าแจ้งด้วยว่าไม่เคยตกไม่เคยกระแทกรักษาดีมาก ยังเป็น
ตัวนี้ซ่อมแล้วหายขาดนะครับ ไม่กลับมาเป็นอีกนะครับ สิบจุดห้า เป็นจุดอ่อนของตัวนี้นะครับ คือ ท่านที่ใช้อยู่ก็ระวังหน่อยนะครับ ระวังเรื่องการตกหล่นกระแทกนะครับ
ตัวประจำ
โอเค ติดแล้ว ดับไหมต้องลองดูก่อน อ่าติดแล้วเนี่ยฮะ
หกห้าสองห้า
ติดแล้วติดแล้วเดี๋ยวเราลองเทสดูก่อน น่าจะผ่านแล้วนะ
เพราะปกติเคาะมันจะดับ เออเคาะ
อ่าเคาะเขย่าเขย่าใช่ไหมตัวเนี้ยโอเคครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ สำหรับ iPad Pro สิบจุดห้า นะครับ ท่านใดที่เจอการค้างโลโก้หรือเปิดไม่ติดนะครับหรือติดดับนะครับก็ติดต่อหน้าร้านนะฮะหรืออยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งมาซ่อมได้นะครับเรารับซ่อมจากทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับผมสอบถามมาทาง inbox แล้วก็ทาง line แอดได้เลยนะครับ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม